คนไทบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาตักแบ่เด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งแบ่ พามาเบิ่งแบ่ ดกคักค่ะ ป่าเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ กองเฟียเฟียอยู่ค่ะ เห็นบ่คะ จั่งใดไปดกคักดกเนี่ย ล้มกองไปเลยเด้อค่ะ เนี่ยเขาเอิ้นแบ่ดก มันเป็นจั่งซี้ค่ะ เห็นบ่ ต้นกองไปเลยเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ คักแน่ คนไทบ้าน ชาแนล ว่าสิเอาสองถังมื้อเนี่ย สิเป็นจั่งใด เพราะว่าเน่าหลายพ่อแม่พี่น้อง คนไทบ้านตักเราก็ไปคุ้มเก็บออกแหน่จักหน่อยจั่งซี้แหมค่ะ ถ้าบ่เก็บออกเลยน่ะ ไปฮอดบ้านเฮาคำนวณบ่ถืกว่ามันสิเต็มถังประมาณใดจั่งซี้ มันเก็บออกหน่อยออกหลายจั่งซี้แหมค่ะ เห็นบ่ค่ะ เน่าหลายหลาย เนี่ยค่ะ เนี่ยคือเน่าเด้ค่ะ เนี่ย พอเขาลองกินเบิ่งบางลูกนะ ใหญ่หลายเน่านะคะ ลองกินเบิ่งมันเป็น คือเป็นไส้ๆ เป็นเม็ดๆ แหมค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล ก็เลยบ่อยากให้ลูกค้าแหมค่ะ เก็บออกละนาวเลยค่ะ ก็เลยซ่าเนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ เนี่ยค่ะ มันเป็นลักษณะจั่งซี้ค่ะ เห็นบ่คะ หน่วยติดกัน ถ้าเฮาส่วนไปเฮาก็สิเสียเวลา เฮาต้องมาเก็บออก เนี่ยค่ะ มันเป็นจั่งซี้ค่ะ หลายค่ะ ดก เหมาะสำหรับเก็บขาย ก็ถามแขกเขา เขาก็เลยว่าเก็บไว้อยู่ในโกดัง 5 มื้อก็บ่ได้พอ 300 กิโล เขาก็เลยว่าเซาซื้อ เขาสิซื้อแต่เห็ดเหลือง เขาว่าจั่งซี้ เขาก็รอเห็ดดำ เราก็รอเก็บลิงง่อนจั่งซี้แหมค่ะ ประมาณ 3 มื้อ 3 มื้อ 4 มื้อเขาสิลิงง่อน เนี่ยค่ะ ลิงง่อนเป็นลูกแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้มันคือมันบ่ดกเด้ค่ะ อันนี้มันอยู่ผสมป่าแบ่ซื่อ อันที่มันดกน่ะ มันจะเป็นป่าอีกแบบหนึ่ง เนี่ยค่ะ จั่งใดดกคักดกแน่ กองเฟียๆ อยู่ อันนี้บ่ค่ะ ต้นล้มไปเนี่ยค่ะ คือเขาดก เฮาพลิกขึ้นมาเบิ่งเด้อค่ะ บัดทีนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ย กำลังสิได้ถังหนึ่ง คนไทบ้าน ชาแนล ค่ะ ตั้งแต่อันเก็บลูกเน่ามันออกแน่อยู่นะคะ มันก็เหลือเมียบ้านอยู่ล่ะค่ะ แต่ว่ามันมีเหลือให้เหลือน้อยที่สุดแหมค่ะ เพราะว่าเฮาสิได้คำนวณถืกว่าเฮาตักอันได้ส่ำนี้ เฮาสิได้อันแบ่หลายปานใดจั่งซี้แหมค่ะ ลูกค้าเอาสิสองถัง บอกแฟนแล้วว่าสองถังสุดท้ายแล้วล่ะ ยกเลิกไปลูกค้าไปตั้งหลายคนแล้วเด้ค่ะ อันไปเก็บเห็ดเหลือง บัดนี้อันเห็ดเหลืองมันก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ มันก็ต้องรอจักหน่อยจั่งซี้แหม บ่แม่นว่ามันออกซุมื้อใหญ่ซุมื้อซี้แหมค่ะ ต้องรอมันใหญ่จักหน่อย คนไทบ้าน ชาแนล ก็เลยอัน รับแบได้ห้าถังแล้วค่ะ เหลือสามถังสุดท้าย เหลือถังหนึ่งบ่ทันได้โทรมาอยู่ ถังเจ้าประจำนะคะ เอาสู่ปี แต่ว่าก็พอแต่ฮอดหน้าลิง ก็บอกแฟนว่าพอแต่ฮอดหน้าลิงนะ เขามักโทรมา ฮ้อน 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 ยุงกำลังออก เมื่อกี้ได้กลิ่นอีหยังบุค่ะ เหม็นๆ ก็เลยฮ้องโอกๆ อยู่ผู้เดียว ฮ้องเอออาเอออาอยู่ผู้เดียวค่ะ ฮ้องเพื่อที่ว่าให้เขาไปแม่ค่ะ ก็ได้ยินเสียงย่างแขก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  ไปแล้ว เขาอยู่ในป่าเขาบ่ได้อาบน้ำนะคะ ไปอัดลาด ก็เลยฮ้องเพื่อส่งเสียงเขานี่แหละค่ะ ป่านี่แหละ เมื่อวานนี่ คลิปหนึ่ง ถ่ายยูทูบคลิปหนึ่งที่ได้ยินเสียงฮ้อง ฮ้องคือเสียงนก ที่คนชาแนลบอกคือเสียงนก ฝรั่งมันย่างมา มันบอกว่าเสียงหมี บัดทีนี้คนไทบ้านชาแนลก็ย้านละ ขาสั่นละค่ะ แต่ว่าก็อยากเก็บเห็ด เพราะหมายที่เฮาเคยเก็บนะ เฮาไปเก็บบ่ทันได้หมดสิแม่ค่ะ ก็เปิดยูทูบฟังเสียงหมี มันบ่แม่นเสียงหมี เปิดให้แฟนฟัง แฟนบอกว่าเสียงนก ก็ยังแบบว่าเขาโดนตะครุบแม่ค่ะ นี่ค่ะ ตักเขาเสียค่ะ เดาะขึ้น เดาะขึ้น เดาะค่อยๆ เพราะอันนี้ มือคนไทบ้านชาแนลจับกล้องอะค่ะ ถ้าอันนั้นก็สิ มือก็สิหอบซอยสิ เขาก็สิไหลลุๆๆๆๆ เขาค่ะ ถ้าเขาตักแฮงถวดปับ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 หลาย ขี้เหงื่อมันก็หลายไหมคะ คุคนไทบ้านชาแนล พู้นตั้งอยู่ไกลๆ พู้นล่ะค่ะ ย่างมาเบิ่งหม่องใดที่มันดกที่สุด มันดกเฮาก็ได้ไวแหมค่ะ แล้วก็เม็ดใหญ่ ป่านี่เม็ดใหญ่ เสียที่อยู่อย่างคือว่า เขาเน่าไปหน่อย ถ้าเขาบ่เน่าน่ะค่ะ เฮาเห็นบ่ค่ะ มันกองเลยเด้ค่ะเนี่ยค่ะ มันหนัก นี่คือเอิ้นแบดก เห็นบ่ หน่วยบักใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง ส่วนได้หมดนะคะ แป๊บเดียวเต็ม ตักจับหนึ่งนะ บ่ถึง 10 นาที เต็มนะคะ ถ้าคนไทบ้านไปเสียเวลาเก็บหน่วยเน่า หน่วยเน่าออกค่ะ เห็นสิบ่ หน่วยมันเสมอกันพร้อมไหมคะ ยามเฮาตักไปมันก็งามไหมคะ ว่าสิเอาสองถัง เพราะว่ามื้ออื่นฝนตก ถ้าฝนตกแล้วมันแฉะ มันแฉะแล้วเฮาก็บ่อยากมาตักให้มันนั่น เปียกแหมค่ะ ยามนั้นน่ะร้อนแล้วก็แฉะจั่งซี้แหมค่ะ แดดเด้ค่ะ แดดส่อง เห็นบ่ เฮ็ดให้แดดบ่ส่อง เห็นบ่ค่ะ ดกคัก จั่งใดไปดกคักดกแหน่ ฮ้อนพร้อม EP นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์คนไทบ้าน ชาแนลแหน่เด้อค่ะเด้อ เข้าป่าซุมื้อล่ะค่ะ ขยันก็บ่อดตายนะคะ หาผู้เดียวจั่งซี้ล่ะ แฟนหาละเฮาอะ ได้เงินเดือนเดือนละบ่กี่บาทจั่งซี้ค่ะ เฮาว่างเฮาก็มา พวกพี่ๆ เพิ่นบางคนเขาก็หา ก็คือบ้านเฮาล่ะค่ะ บ้านเฮาถ้าขยันก็คือบ่อดตายแหมค่ะ แต่อยู่บ้านเฮาคนไทบ้านชาแนลก็เฮ็ดหลายอย่างพร้อมๆ กันคือกันค่ะ ขนาดตอนเฮ็ดงานโรงงานอยู่ก็ยังเอาเสื่อมาปักยามมื้อคืนเสียค่ะ ได้เงินเดือนสองอย่างใส่กัน มันก็มีเงินเก็บจั่งซี้แหมค่ะ อันนี้ก็เอาไปเป็นเงินเก็บจั่งซี้แหมค่ะ ก็ดีคือกันค่ะ เฮ็ดคือคนไทบ้านชาแนลเลยค่ะ มันสิได้มีเงินเก็บ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อค่ะ เฮ้ย เด้อ กดซับสไครบ์เด้อค่ะ เว้าติดๆ ขัดๆ แหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง